แม่เอาละครับหลายๆคนก็คงจะรู้กันดีนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยคลังผมขึ้นรัวๆแล้วก็เงินผมเนี่ยขึ้นรัวๆเลยนะครับใช้คำว่าเล่นไม่เท่าไหร่เนี่ยคลังขึ้นมาเกือบ 10M เลยก็ว่าได้นะครับโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องเล่นเซฟไปใหญ่แล้วก็เก็บของข่าวขายที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ Let's go สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยครับ ZGlodTH ทั้งเติมถูกและเติมคุ้มมีหนำซ้ำยังใช้แค่เลข UID ปลอดภัย 100% หายห่วงแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟที่ราคาถูกแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายรับรองว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับอย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับที่ ZGlodTH และใน map ที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น map คลังแสงเล็กนั่นเองนะครับก็มีคนเคยถามนะครับว่าเล่นขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่เล่นคลังแสงใหญ่ไปเลยซึ่งผมมองว่าเกมนี้เนี่ยถ้ารอดเท่ากับรวยนะครับซึ่งโอกาสรอดในคลังแสงเล็กเนี่ยมันมากกว่าคลังแสงใหญ่แน่นอนอยู่แล้วนะครับสิ่งที่จะทำให้รวยจริงๆในเกมนี้ก็คือการเล่นให้รอดนั่นเองนะครับใช่ครับอย่าลืมกดกระทีมด้วยนะครับถ้าคนเดียวเนี่ยอาจจะรอดยากสักนิดหนึ่งนะครับผม
ต่อโดดก็มี เอาแตกไปแล้วด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาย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  ผมเจ็บมากตาม
น้อยตัวกระโดด
สังกะสี โซลาร์เซลล์ อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ห้องแดงเลย
ล้ม ว้าห้องหน้า
ตาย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 โอ้โหเหี้ย
เย็ดเป็ด
อะไรวะ มีตัวข้างล่างอีก โอ้โหเหี้ย คือตะขบไม่ติด บทสรุปนะครับในเกมนี้เนี่ยตาอาร์มพลาดท่านะครับโดนกระสุนเนี่ยเจาะเข้าเกาะแตกหมดเลยนะครับส่วนผมเนี่ยก็ยิงตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับอันจริงๆเนี่ยมันเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันหนีออกนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะหมด map แล้วนะครับผมก็เลยฟาร์มข้างในเนี่ยชิวๆเลยนะครับวิธีการฟาร์มของผมเนี่ยผมก็จะวิ่งไถ่ safe ก่อนเลยนะครับแล้วก็จะเก็บของเพื่อนแล้วก็เก็บศพที่เรายิงไว้นั่นเองนะฮะออกทีนึงก็ไม่ต่ำกว่า 300,000 ถึง 500,000 นะครับผมก็ออกแบบนี้เรื่อยๆนะครับซึ่งมันออกง่ายนะครับในคลังแสงเล็กนะฮะ โอเคเรามาต่อในเกมที่2กันเลยดีกว่านะครับก็ต่อเนื่องจากเกมเมื่อกี้เลยนะฮะเมื่อกี้ออกไป 400,000 นะครับสิ่งสำคัญที่จะทำให้รวยเนี่ยต้องมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่เก่งแล้วก็เป็นงานพอสมควรเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ทีมผมเลยนะครับเพราะว่าทีมผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นดีกันพอสมควรเลยนะฮะเอาจริงๆเล่นคนเดียวก็รวยได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมีทีมนะครับแต่ถ้ามีทีมเนี่ยมันก็จะรวยไวกว่าแล้วก็รวยง่ายกว่านั่นเองนะฮะ ไอ้ลงมา
ไปแล้วนะ
ใบสองตัว
ล็อกอยู่นะ
ตายหนึ่ง ตัวนึง เดี๋ยวลงมาเลย
ขอเรดาร์
ข้างหน้าเลยไอ้ทิศร้อย หน้าผมไหม ตาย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  ล้มล้มล้ม
ขอโดดเต็นท์
กระโดด
200ที่205
เต้นไรเต้นไร
ตาย
สวย
หมด
อ่ะเรามากลางหน่อยหรือกลางหรือกลางเฮ้ยเฉย หักสองหักสองแป๊บนึง มากสองไอ้ ใจเย็นนะ อยู่ตรงห้องกดออกตาม กดออก โอ้อะไรวะน่ะไล่เวทไงวะน่ะ
ไลเวท
วิ่งออกมาแล้ว
ยิงหมดอะแกะเกิดลงระเบิดอะตรงนั้นนะ
เราถ้ารอดได้แกเข้ามาเข้าแดงก็ได้นะโอ้ไอ้เหี้ยไป
ตามเข้าไปแล้วตามเข้าไปแล้วใช่
ไอ้เหี้ย เปิดตัว
เดี๋ยวตามน็อต
ตาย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  เฮ้ย ตายตาย
ตาย
ตาย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วละสาม
เฮ้ยตามตายตาย้
โอ อาเมกกูอีกแล้วเหรอเนี่ย หลังจากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยยิงไปเพิ่มอีกประมาณตัว2ตัวนะครับก็ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายของ map แล้วนะครับพวกผมก็พยายามหาอยู่นะครับว่าเขาอยู่ไหนกันแน่นะฮะก็คือเราสามารถปิดตัวสุดท้ายของ map หรือว่ายิงหมด map ได้เนี่ยเราจะฟาร์มชิลแล้วก็ฟาร์มได้ทุกอย่างเลยนะครับออกไอ้นี่ออกเหมืองออกเหมือง เหมือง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  <laughs> โอ้ย
เร็วตายแล้ว1 นาที
นานจังวะ
เหลืออีก1 นาทีตายเร็ว
ได้อยู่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 
ทันปะเนี่ย 30 วิได้ เนี่ยผมไปไม่ทันแน่เลยแกต้องจัดการแล้วล่ะ
ไป
ระวังแกหลุดออกนั่นน่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด ตายหมดแล้ว มาออกเลยตรงนี้วะ หนีเหรอจะหนีออกเลยเหรอ
หนีออกเลยน่าจะไอตี้ที่ผมยิงเหลือตัวสุดท้ายผมยิงไปสาม
เออ โดนปุ๊บหนีเลย มีของดีป่ะตรงนั้นนะ โอ้ยสิงโต
นั่น
สิงโตจริงสิงโตจริงสิงโตจริง
ของดีไม่เลิก <laughs> ของดีไม่เลิกเถอะ
<laughs> ทีแรกผมก็ไม่เอะใจหรอกครับว่าเขาจะได้ของแดงหรือว่าอะไรมานะครับเพราะว่าพวกผมยิงตี้เขาไปหมดแล้วนะครับเขาอาจจะถอดใจแล้วก็หนีไปเลยก็ได้นะครับแต่ผลสรุปคือเขาไม่ได้สิงโตจาก airdrop นั่นเองนะฮะและเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้สิ่งนี้นะครับ โอ้ หัวมังกร และในที่สุดผมก็ได้หัวมังกรมาครอบครองแล้วนะครับแล้วตอนนี้ทางเกม Arena Breakout ก็จะมีกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับชื่อกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ก็คือ RisingDragon หรือว่ามังกรผงาดนั่นเองนะครับกิจกรรมเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเราสามารถลงไปใน map แล้วก็สามารถหา map ที่เราชอบเล่นได้เลยนะครับแล้วก็วิ่งไปค้นตามตู้เซฟต่างๆนะครับก็จะมีโอกาส drop หัวมังกรทองแบบผมนะครับตำแหน่งตู้เซฟที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตู้เซฟต่างๆเลยนะครับอย่างเช่นคลังแสงเนี่ยก็จะแนะนำตู้เซฟทุกตู้เลยนะครับและในส่วนของระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็คือวันที่1พฤษภาคมถึงวันที่9พฤษภาคมนั่นเองนะครับอย่าลืมไปตามหากันเยอะๆนะครับสำหรับเจ้าหัวมังกรทองนะฮะโอเคมาดูผมเก็บของต่อกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยน่าจะออกเกือบล้านได้นะฮะ โอ้ตัวฟรีนี่หว่าไอ้ มาเอาดิ
อะไรกัน โอ้ เนี่ย
อะไรอะ
เป็นไฟเจาะสี่
โอ้ยมันมีไอ้แฟมฟิล์มสต็อกอะไรก็ไม่รู้ AK อีกเรา ทีได้เป็นแสน โอ้ แกประวัติ ทำไมกูโอ้บ่อยจังอะ ไอ้ก็ตกใจสิอย่างเงี้ยวะเฮ้ยมันได้ของดีบ่อยจังวะ
เอ้า ทำไมตัวนี้ปืนมันหาย
หืม ตัวไหนอะ
ตัวนี้ ที่ผมเก็บอยู่ ปืนหายจริง
ตัวไหน
เนี่ยตัวหน้าแตะเป็นตัว
แกรกแกรก สรึบตืด อือหือเรดิโอ ได้อยู่ไม่แย่นะ
มีของ50,000ไม่เอาอะเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวมันก็ต้องเจออยู่ดี
โอ้ยของแดงว่ะถังแก๊ส โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ